ต้นปีที่ผ่านมานะครับในตัวหุ้นจีนกันเองถ้าเรามองผ่านเลนส์ของ CSI 300 นั้นขยับตัวลงไปสักเท่าไหร่กันแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับก็คือเทียบแบบปลายปีที่แล้วต้นปีนี้จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คือปรับตัวลดลงไปแล้วเนี่ยนะครับ 4.82% แต่ทีนี้ถ้าหากว่าไปปรับตัวเทียบกันช่วงพีคกันเลยนะครับก็จะปรับตัวลงมาถึง 13.67% อันนี้ก็เป็นลบกันลงไปด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาทบทวนอีกสักนิดหนึ่งว่า sector ไหนกันบ้างที่ถูกกระทบจากเรื่องของ regulatory risk แน่นอนครับเรื่องของเทคโนโลยีถัดมาก็จะเป็นเรื่องการศึกษาถัดมาก็เป็นเกมออนไลน์และเชื่อนะครับว่าในอนาคตอันใกล้เพราะว่าทางด้านของบริษัทเหิงต้าอสังหาริมทรัพย์ที่กวางตุ้งเองก็เจอปัญหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ sector อสังหาริมทรัพย์ถัดมาเชื่อกันว่ากลุ่มธนาคารน่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปด้วยแน่นอนที่สุดนะครับว่ามันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้นักลงทุนนั้นจำเป็นต้องมีการที่จะเปลี่ยนท่าทีกันด้วยอย่างเช่นทางด้านของ ARK Investment นะครับซึ่งทางด้านของปีที่แล้วเองก็ถือได้ว่าเดินหน้าสร้างกำไรจากผลตอบแทนจากการลงทุนในจีนพอสมควรทีเดียวนะครับโดยทางด้านของ ARK Innovation ETF เองนะครับถือได้ว่ามีการลดน้ำหนักนะครับสัดส่วนการถือครองหุ้นในบริษัทเทคของจีนเนี่ยลงไปเยอะทีเดียวจากเดิมมีอยู่ 8% drop น้ำหนักลงไปเหลือแค่ไม่ถึง 1% แค่นั้นเองไปดู ARK New Generation Internet ETF นะครับลดการถือครองหุ้นในบริษัทเทคจีนลดลงเหลือ 5.4% ถือได้ว่าต่ำที่สุดเลยนะครับถ้าหากว่านับกันตั้งแต่เดือนตุลาคมของปี 57 ลองคิดดูแล้วกันนั่นคือ 7 ปีที่แล้วครั้งนี้ต่ำที่สุดเลยสัดส่วนกองทุน ETF ของ ARK ที่มุ่งเน้นในการลงทุนทางด้านของเทคโนโลยีการเงินคือ FinTech ยังคงถือครองหุ้นนะครับในบริษัทเทคโนโลยีในระดับเดิมอันนั้นเป็นแค่เดียวคือ 18% เคที่วูดให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศนะบอกแบบนี้บอกว่านี่เป็นเรื่องของการปรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับเมื่อหุ้นเหล่านี้มีมูลค่าลดลงและมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องก็จำเป็นต้องมีการปรับทับกันบ้างระบุอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับว่าการลดน้ำหนักลงทุนของ ARK ในครั้งนี้รวมถึงบริษัท Tencent Holdings แล้วก็ JD.com กันด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดเธอหวนกลับเข้าไปเพิ่มสัดส่วนในหุ้นจีนอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันด้วยนะครับนอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้เมื่อสักครู่เราคุยไปแล้วคือเรื่องของ BlackRock เองนะครับก็เป็นบริษัทการลงทุนชื่อดังในนิวยอร์กก็มีสินทรัพย์นะครับก็คือ Asset Under Management ถึง 9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ระบุบอกว่าตลาดจีนไม่ควรถูกมองข้ามนะครับเพราะเป็นตลาดเศรษฐกิจกำลังพัฒนานะครับไม่ควรถูกมองว่าเป็นแค่ระดับแค่ emerging market นะครับพร้อมแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์จีนได้ถึง 3 เท่าจากปัจจุบัน BlackRock เองยังได้มีการปักธงรุกธุรกิจกองทุนรวมในจีนอีกด้วยอ่ะทีนี้มาดูทางด้านของผู้เชี่ยวชาญในบ้านเรากันบ้างมองเรื่องนี้กันอย่างไรกันบ้างไปดูที่คุณสอนชัยสุเนตานะครับก็คือเป็นกรรมการผู้จัดการ CIO Office ของบล.ไทยพาณิชย์บอกแบบนี้บอกว่าบล.ไทยพาณิชย์ยังคงมุมมองในเชิงบวกต่อการลงทุนในตลาดจีนระยะกลางและยาวย้ำกลางและยาวนะครับคือมากกว่า 1-2 ปีเพราะมองว่าเศรษฐกิจจีนนั้นคือมอเตอร์เครื่องจักรสำคัญในการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับโดยมองว่าการเข้ามาควบคุมเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ต่างๆให้มีความเข้มงวดขึ้นตรงนี้นะครับไม่ได้มีเจตนานะครับในการทำให้ภาคธุรกิจนั้นต้องทรุดตัวลงไปบอกว่าไม่ได้มีเจตนาในการทำให้ภาคธุรกิจเหล่านี้ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้อีกต่อไป แต่เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่นั่นเอง เป้าหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างความแข็งแกร่งให้กับคนชั้นกลางของจีนได้มากขึ้นนะครับทางด้านของพี่ต้นสอนชัยบอกแบบนี้ เรื่องการปรับเปลี่ยนนโยบายการเข้าควบคุมธุรกิจต่างๆ เป็นปัจจัยเสี่ยงระยะนะครับอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับของหุ้นต่ออีกสักระยะหนึ่ง ที่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะจบอีกสักเมื่อไหร่ แต่ถ้าดูที่เจตนาของรัฐบาลแล้วจะพบว่ารัฐเขาเข้าไปจัดระเบียบภาคธุรกิจ ปรับโครงสร้างสังคมให้เหมาะสมกับโครงสร้างการเติบโตในระยะยาว ในระยะกลางและยาวตลาดจีนไม่ใช่ตลาดที่จะเพิกเฉยได้ อันนี้ทางด้านคุณสอนชัยบอกแบบนี้ แต่ระยะสั้นๆ แยกกันนะครับ ระยะสั้นๆ ยังคงเป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงอยู่ และในช่วงนี้ยังจะคงมีการปรับฐานอย่างต่อเนื่องกันด้วย <coughs> ทีนี้ข้อแนะนำคืออะไรกันบ้าง แนะนำเลือกกองทุนหุ้นจีนที่เน้น A share เพราะในตลาดหุ้น A share มีสัดส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับการบริโภคและกำลังซื้อภายในประเทศเป็นส่วนมาก กลุ่มธนาคาร กลุ่มโรงพยาบาลแบบนี้เป็นต้น ก็ทำให้ได้รับผลกระทบจาก regulatory risk เนี่ยน้อยกว่า sector อื่นๆกันด้วยบล.ไทยพาณิชย์แนะนำกองทุนเปิดนะครับ KTAM China Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่านะครับชื่อย่อก็คือ KT China A ย้ำอีกที KT China A อ่ะ มาอีกท่านหนึ่งกันบ้างครับ คุณปิยพัฒน์นะครับภัทรภูวดลเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบล.หยวนต้าประเทศไทย บอกว่าโอกาสการลงทุนในระยะกลางในตลาดหุ้นจีนนั้นยังมีอยู่ครับ ทั้งนี้ที่ผ่านมาหุ้นจีนปรับตัวลดลงจาก regulatory risk ค่อนข้างเยอะ แต่เร็วๆนี้หุ้น A share rebound ขึ้นมาจนใกล้กับช่วงต้นปีเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว สะท้อนว่าตลาดรับรู้เรื่องของความเสี่ยงในส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วย ยังไงก็ตามสำหรับคนที่ลงทุนในช่วงก่อนหน้านี้ จังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะขายท่านที่ถืออยู่แล้วอาจจะเห็นเป็นแดงๆนะ ย้ำจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะขาย เพราะผลตอบแทนอาจจะติดลบมาระดับหนึ่ง แนะนำให้ถือลงทุนต่อเพื่อรับผลตอบแทนในระยะยาว อันนี้ว่าแบบนี้ นะบอกตอนนี้มุมมองต่อตลาดจีนในสายตานักลงทุนสถาบันและกองทุนป้องกันความเสี่ยงนะครับแตกออกเป็น 2 ทางดังที่เราได้รายงานไปแล้ว นักลงทุนจะต้องดูเรื่องของ time frame ในการลงทุนของตัวเอง ว่ามีระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยนานขนาดไหน และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเองมีการกระจายความเสี่ยงมากน้อยขนาดใด สามารถเข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้เท่าทันกับนักลงทุนรายใหญ่เขาหรือไม่ คุณปิยพัฒน์ยังบอกว่า 2-3 เดือนจากนี้ มองว่า emerging markets ยังคงมีความน่าสนใจมากครับ เพราะความชัดเจนที่เฟดประกาศออกมาในเรื่องของ QE tapering ว่าจะยังไม่รีบร้อน magnitude คือขนาดในการที่จะมีการปรับลดวงเงินนั้น ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ดังนั้นมีความหมายเม็ดเงินลงทุนก็ยังจะไม่ไหลออกจาก EM หรือ emerging markets เร็วนักในเวลานี้กันด้วย นอกจากนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ของภูมิภาคเอเชีย ถือได้ว่าปรับตัวดีขึ้นแล้ว น่าจะเป็นจังหวะในการลงทุนในตลาดหุ้นจีนเช่นเดียวกันคุณปิยพัฒน์มีกองทุนแนะนำนะครับใน A share นะครับแนะนำ A share ก็คือในตลาดจีนกันเอง ได้แก่กองทุนเปิด TMB Eastspring China A Active หรือ TMB ES China A 2ครับกองทุนเปิดธนชาติ Eastspring ก็คือ China A Active TES China A ถัดมาครับกองทุนเปิดนะครับ KTAM China Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่าหรือ KT China A อ่ะผ่านไปแล้ว2ท่านไปดูท่านที่3กันบ้างคุณอภิวัฒน์ น้าประธานสุขเป็นผู้บริหารกลยุทธ์ด้านการลงทุนธนาคารทหารไทยธนชาติหรือว่า TTB บอกว่าเรื่อง regulatory risk ยังไม่จบแต่เพียงแค่นี้ มีแนวโน้มที่จะเข้าควบคุมภาคธุรกิจอื่นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ควบคุมและเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบในหลาย sector เทคโนโลยีการศึกษาและสุขภาพกันด้วยบอกว่ามีแหล่งข้อมูลที่ไม่เป็นทางการประเมินว่าทางการจีนเองเตรียมตัวที่จะเข้าไปกำกับดูแลกฎระเบียบเรื่องของกลุ่มธนาคารอีกด้วย แนะนำให้หลีกเลี่ยง จากการลงทุนในจีนทั้งหมดอันนี้ว่ามาแบบนี้ทั้ง A share H share เพราะตลาดจีนยังคงมีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนในระดับสูงไม่แน่นอนในเรื่องของกฎระเบียบและนโยบายต่างๆหรืออีกทางหนึ่งแนะนำให้มีการรอความชัดเจนในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้จะเริ่มกลับเข้าลงทุนในหุ้นจีนอีกทีก็ธันวาคมคาดว่าตลาดจีนน่าจะปรับลดลงถึงจุดต่ำสุดพอดีอันนี้ทางด้านของคุณอภิวัฒน์ว่ามาแบบนี้นะครับน่าจะ rebound ขึ้นในต้นปี 65 คือปีหน้าหลังจากกฎระเบียบต่างๆเริ่มนิ่งมากขึ้นว่าง่ายตอนนี้ฝุ่นตลบยังไม่สะเด็ดน้ำนอกจากนี้ในช่วงต้นปีตลาดหุ้นจีนโดยธรรมชาติแล้วเขาจะ rebound ขึ้นมาเพื่อสอดรับกับเทศกาลตรุษจีนกันด้วยแนะนำให้ลงทุนในหุ้นจีนเพียง 10% ของพอร์ตการลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับเพื่อนครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราไปดูนะคะ แม้ว่าหุ้นจีนเนี่ยจะปรับลงจากจุดสูงสุดประมาณสัก 13% นะคะ หรือว่าถ้าไปดูตั้งแต่ต้นปีนะคะ ตัว CS 300 เนี่ยลงมา 4.8% แต่ถ้าเราลงทุนผ่านกองทุนรวมต้องยอมรับนะคะ ว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงทั้งดัชนีเป๊ะๆนะคะ เขาก็จะไปเลือกหุ้นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์นะคะ ซึ่งถ้าไปดูผลตอบแทนของกองทุนรวมที่น่าสนใจนะคะ เราเลือกมาให้นะคะสำหรับกองทุนที่ทำผลตอบแทนดีที่สุด year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ พบว่าผลตอบแทนกองทุนหุ้นจีนยังเป็นบวกนะคะ คือถ้าซื้อเปิดปีใหม่นะคะ แล้วก็ณวันนี้เนี่ยผลตอบแทนเป็นอย่างไรยังเป็นบวกค่ะ ไปดูกันบ้างนะคะ ว่ามีกองทุนไหนนะคะ กองทุนแรกนะคะของทาง UOBAM นะคะ ตัว Greater China นะคะ บวกมา 14.2% นะคะ ก็ลงทุนในสินค้าอุปโภคบริโภคเทคโนโลยีแล้วก็กลุ่มสื่อสารนะคะ กองทุนของทาง UOB เหมือนกันนะคะ นี่เป็น Strategic Growth Greater China นะคะ ก็บวกขึ้นมาได้ 14% ให้ทีมงานขึ้นกราฟิกให้เห็นนะคะ จะได้เห็นภาพว่าเอ๊ะแต่ละกองทุนนั้นบวกลบอย่างไรบ้างนะคะ ในขณะที่ของ SCB นะคะ ตัว Mainland ตัว China เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นมาได้ 5.66% นะคะ เช่นเดียวกับตัวบลจ. V นะคะ ตัว China Growth เนี่ยก็ขึ้นมา 5.59% นะคะ ส่วนทางบลจ.กรุงศรีนะคะ ตัว H China D ก็ขึ้นมา 4.86% นะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับค่ะ แม้ว่า CS 300 นะคะ ด้านล่างเนี่ยจะลงไปสักประมาณ 4.8% นะคะ แต่ในดัชนีของตัวการซื้อขายกองทุนรวมเนี่ยนะคะ ยังให้ผลตอบแทนเป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าไม่ใช่ว่า ดัชนีลบพอร์ตเราจะลบเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าดัชนีบวกเนี่ยพอร์ตเราจะเขียวนะคะเพราะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกลงทุนในอะไรนะคะคือดัชนีอาจจะเป็น indicator ภาพรวมที่ทำให้เห็นภาพใหญ่ได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าไปดูไส้ในก็ต้องไปดูด้วยนะคะว่าเราลงทุนในกลุ่มไหนได้อานิสงส์หรือว่าได้ผลกระทบจากตลาดหุ้นที่ปรับตัวลงกันแน่โดยเฉพาะถ้าใครนะคะลงทุนมาในช่วงไป peak ๆเนี่ยประมาณสักกุมภาพันธ์ในปีนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบในเชิงลบสักเล็กน้อยนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ